นิทานเรื่อง รสชาติของกระบี่ ชายหนุ่มคนหนึ่ง เป็นลูกชายของนักดาบชื่อดังท่านหนึ่ง พ่อของเขามักจะตำหนิเขาเสมอ ว่าเขาฝึกฝนกระบี่ได้ไม่ดี ไม่สามารถเข้าถึงวิถีทางแห่งกระบี่ชั้นยอดได้ แล้วตัดขาดความเป็นพ่อลูกกับเขา ชายหนุ่มนั้นจึงเดินทางไปที่ภูเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่อยู่ของมือกระบี่ชื่อดังท่านหนึ่ง นักกระบี่ชื่อดังพูดอย่างไม่มีเยื่อใยว่า เจ้าไม่อาจทำตามจุดประสงค์ของข้าได้หรอก หากข้าหมั่นตั้งใจฝึกฝน ต้องใช้เวลากี่ปีถึงจะกลายเป็นนักกระบี่ชั้นหนึ่งได้ ตามอายุของเจ้า ข้ารอนานอย่างนั้นไม่ได้ เพียงแต่ท่านยอมสอนข้า ข้ายอมทนรับความลำบากทุกอย่าง เพื่อให้ถึงจุดหมาย และหากข้ายอมเป็นทาสรับใช้ จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ อาจจะเป็น10 ปี อาจารย์กระบี่ชื่อดังตอบ ท่านพ่อของข้าอายุมากแล้ว ไม่นานข้าคงต้องกลับไปดูแล ปรนนิบัติท่าน และหากข้าเพิ่มความมานะฝึกฝนให้มากยิ่งขึ้น ต้องใช้เวลาสักเท่าไหร่ อาจจะเป็น30 ปี ท่านพูดอย่างนั้นได้ยังไง เมื่อกี้ก็บอกว่า10 ปี ตอนนี้ก็บอกว่า30 ปี ข้าไม่กลัวความลำบากอะไร แต่ต้องใช้เวลาที่สั้นที่สุดที่จะถึงสุดยอดเคล็ดวิชา ถ้าอย่างนั้นเจ้าคงต้องฝึกอีก70 ปีถึงจะได้ อย่างเจ้าเร่งรีบที่จะหวังผล ส่วนใหญ่มักจะไม่ถึงจุดมุ่งหมาย ในที่สุดชายหนุ่มนั้นก็เข้าใจแล้วว่าเป็นเพราะตนเองขาดความอดทน จึงถูกปฏิเสธ จึงตอบว่า ก็ได้ ข้ายอมทำตามแล้ว แต่อาจารย์นั้นก็ตั้งกฎไว้ว่า ห้ามพูดถึงเรื่องต่างๆของกระบี่ และห้ามแตะต้องถูกดาบทุกชนิด และให้ทำครัว ล้างจาน จัดที่นอน เก็บกวาดบ้าน และทุกที่ทั่วบริเวณ รวมทั้งดูแลสวนดอกไม้ด้วย แล้วก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องการฝึกกระบี่เลย 3 ปีผ่านไป หนุ่มนั้นก็ยังคงทำงานหนักอยู่อย่างนั้น ทุกครั้งที่คิดถึงอนาคตของตนเอง ก็รู้สึกเศร้าใจยิ่งนัก ที่เคยตั้งใจไว้จะฝึกกระบี่ให้ได้ดี แต่ไม่เคยได้ฝึกเลยแม้แต่ครั้งเดียว วันหนึ่ง ท่านอาจารย์ค่อยๆย่องไปทางด้านหลังเขา แล้วใช้กระบี่ไม้แทงเขาอย่างแรงไปหนึ่งครั้ง วันที่สอง ขณะที่ชายหนุ่มกำลังสาละวนอยู่กับการทำกับข้าว ท่านอาจารย์ก็ย่องไปแทงด้านหลังอีกครั้ง หลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ชายหนุ่มนั้นจะต้องคอยระมัดระวังป้องกันไม่ให้ถูกแทง วันหนึ่ง 24 ชั่วโมง หากไม่ระวังแม้แต่วินาทีเดียว เขาก็จะได้ลิ้มรสชาติของการถูกแทง แต่เขาก็ได้เรียนรู้เหตุผลของหลักการนี้ หลังจากที่เข้าใจแล้ว อาจารย์ก็ยอมสอนวิชาให้ ที่สุดเขาก็ได้เป็นกระบี่มือหนึ่งแห่งยุคนั้น นิทานเรื่อง วิธีการเดียวกัน มีภิกษุรูปหนึ่ง สร้างวัดและตั้งตนเป็นเจ้าอาวาส รับลูกศิษย์ไว้หลายคน ทุกๆวันก็จะให้เหล่าลูกศิษย์อ่านคัมภีร์ ปัดกวาดดูแลวัด ดูแลสวนผัก กิจวัตรที่ท่านทำบ่อยๆ คือ นั่งสมาธิทุกวันเหมือนพระอาจารย์ท่านอื่นๆ แล้วก็นำบทสโลกต่างๆที่อ่านมาจากในหนังสือ แล้วไปบรรยายให้ลูกศิษย์ฟัง ทุกๆวันในช่วงบ่าย ภิกษุท่านนี้จะต้องไปจำวัดในกุฏิ เหล่าลูกศิษย์จึงถามว่า ท่านอาจารย์ ทำไมต้องจำวัดในทุกๆบ่าย ท่านขงจื๊อจะต้องงีบหลับทุกวัน เพื่อไปพบกับท่านผู้รู้คือท่านจั่วกง แล้วนำคำสอนของผู้รู้มาถ่ายทอดให้ศิษย์อีกต่อหนึ่ง ข้าก็เช่นกัน ในความฝันข้าก็พบกับผู้รู้ได้เหมือนกัน อาจารย์ตอบ บ่ายวันหนึ่ง อากาศค่อนข้างอบอ้าว ขณะที่เหล่าลูกศิษย์กำลังนั่งสมาธิ หลายคนนั่งสับประงก บางคนก็นั่งหลับไปเลย ท่านอาจารย์เห็นจึงปลุกให้ทุกคนตื่น แล้วเทศน์อบรมว่า การนั่งสมาธิควรจะมีจิตที่นิ่งเหมือนน้ำ พวกเจ้าทำไมถึงนั่งหลับ พวกเราหลับแล้วไปในฝัน ไปพบบัณฑิตผู้รู้โบราณ เหมือนกับที่ท่านขงจื๊อไปพบกับท่านโจกง ท่านอาจารย์ตกตะลึงที่ลูกศิษย์ใช้วิธีของตนเองสวนกลับมา แต่ก็ยังรักษาทีท่าแล้วถามว่า แล้วเหล่าบัณฑิตแนะนำชี้แนะพวกเจ้าว่าอย่างไร ในความฝันเมื่อพบกับผู้รู้ พวกเราถามว่า อาจารย์ของข้ามาขอคำชี้แนะจากท่านทุกวัน จึงขอให้ท่านชี้แนะให้ความรู้กับพวกเราบ้าง แต่ท่านบัณฑิตตอบว่า ข้าไม่เคยพบกับอาจารย์ของพวกเจ้าเลย นิทานเรื่องอุปนิสัยปัจจัย หวงทิงเจียน เป็นอำมาตย์และเป็นนักกลอน เขียนบทกลอนและบทความไว้มากมาย ศรัทธาและเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังเป็นลูกกตัญญู มักจะดูแลแม่ที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ด้วยตนเอง แม้เมื่อรับตำแหน่งเป็นอำมาตย์แล้ว ก็ยังทำหน้าที่นี้เหมือนเดิม เมื่ออายุได้ 26 ปี ก็ได้รับมอบหมายให้ไปปกครองดูแลหัวเมืองเมืองหนึ่ง วันหนึ่ง ขณะที่นอนพักกลางวันอยู่ ได้ฝันเห็นตนเองเดินออกมาจากที่พัก ไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เห็นหญิงชราคนหนึ่ง กำลังถือธูปเซ่นไหว้เจ้าอยู่ ในปากก็พึมพึมพำพำไปมา เหมือนกับกำลังเอ่ยชื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งอยู่ เขามองไปที่โต๊ะไหว้เจ้า ก็เห็นมีถ้วยบะหมี่ขึ้นช่ายวางอยู่ ยังมีควันร้อนๆและส่งกลิ่นหอมโชยมา เขาเลยหยิบขึ้นมาทานอย่างไม่รู้ตัว ทานเสร็จแล้วก็เดินกลับไปที่พัก เมื่อตื่นขึ้นมา ก็ยังจำความฝันได้อย่างแม่นยำ และที่น่าประหลาดใจคือ ในปากของเขายังมีกลิ่นหอมของขึ้นช่ายติดอยู่ รุ่งขึ้นอีกวัน เขาก็ฝันอีก ความฝันและเหตุการณ์ต่างๆยังเหมือนเดิม และเมื่อตื่นขึ้นมา ก็ยังมีกลิ่นของขึ้นช่ายติดอยู่เหมือนเดิม เขารู้สึกประหลาดใจมาก พร้อมกับเดินออกจากที่พักไปตามทางเดินที่เดินในฝัน ขณะที่เดินอยู่ เขารู้สึกว่าทางเดินนั้นเหมือนในฝันทุกประการ ที่สุดเขาก็เดินมาถึงหน้าบ้านหลังหนึ่ง เห็นประตูปิดอยู่จึงเคาะประตู เห็นหญิงชราผมขาวเปิดประตูออกมา เขาจึงถามหญิงชรานั้นว่า วันสองวันที่ผ่านมา มีคนมาขอกินบะหมี่ใช่หรือเปล่า หญิงชรานั้นตอบว่า เมื่อวานเป็นวันครบรอบวันตายของลูกสาว ตอนที่ลูกสาวยังมีชีวิตอยู่ ชอบทานบะหมี่ขึ้นช่ายมาก ดังนั้นเมื่อครบรอบวันตายของทุกปี ก็จะนำบะหมี่มาเซ่นไหว้ และเรียกชื่อลูกสาวให้มากิน อำมาตย์นั้นถามว่า ลูกสาวของท่านตายไปนานแค่ไหนแล้ว 26 ปีแล้ว อำมาตย์นั้นคิดในใจว่า ปีนี้ข้าก็อายุ 26 เมื่อวานก็เป็นวันเกิดของข้า เลยถามหญิงชราเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆของลูกสาวเขาอย่างละเอียด หญิงชรานั้นเล่าว่า หล่อนมีลูกสาวเพียงคนเดียว ขณะที่ลูกสาวยังมีชีวิตอยู่ รักการอ่านมาก มีความศรัทธาและนับถือศาสนามาก และก็เป็นลูกกตัญญู เมื่อป่วยหนักใกล้ตาย ลูกสาวยังบอกกับแม่ว่า จะต้องกลับมาหาแม่อีกครั้ง เมื่ออำมาตย์นั้นเดินเข้ามาในบ้าน หญิงชราชี้ไปที่หีบไม้แล้วพูดว่า หีบไม้นั้นเป็นที่ใส่หนังสือทั้งหมด และปิดกุญแจล็อกไว้ แต่จนป่านนี้ยังหากุญแจไม่เจอ จึงยังไม่เคยเปิดออกมา ที่น่าแปลกก็คือ อยู่ๆ อำมาตย์นั้นก็นึกออกว่ากุญแจวางไว้ที่ไหน จึงหยิบมาแล้วไขออก ภายในหีบมีบทความเขียนไว้มากมาย เมื่อเขาอ่านดูรู้สึกตกใจมาก เพราะทุกครั้งที่เขาสอบข้อเขียนของทางการ ข้อเขียนของเขาเหมือนกับบทความที่อยู่ในกระดาษ ไม่ผิดเพี้ยนเลยแม้แต่นิดเดียว อำมาตย์นั้นจึงเข้าใจทุกอย่างแล้ว ว่าหญิงชรานั้นคือมารดาของเขาเมื่อชาติก่อน เขาจึงรับหญิงชรานั้นกลับบ้าน พร้อมกับปรนนิบัติรับใช้อย่างดี เช่นเดียวกับมารดาของตนในชาตินี้ นิทานเรื่อง แรงบุญ มีหญิงชายคู่หนึ่ง พบกันและรักกัน เมื่อความรักสุกงอม จึงกำหนดวันแต่งงานขึ้น ก่อนที่จะถึงวันงาน ฝ่ายหญิงกลับไปแต่งงานกับผู้ชายคนอื่น ชายหนุ่มคนนั้นรับความกระทบกระเทือนใจไม่ไหว ถึงกับล้มป่วยไปเลย คนในครอบครัวพยายามทุกวิถีทาง ที่จะหาทางมาเยียวยาให้หายป่วย แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ได้แต่มองอาการของเขาทรุดลงไปเรื่อยๆ วันหนึ่ง มีพระธุดงค์เดินผ่านไปแถวนั้น รู้ความเป็นไปของเหตุนี้ จึงคิดจะชี้ทางสว่างให้ พระธุดงค์รูปนั้นเข้าไปนั่งใกล้ๆเตียง แล้วหยิบกระจกขึ้นมาบานหนึ่ง ให้ชายหนุ่มคนนั้นดู ในความสลึมสลือนั้น ชายหนุ่มเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ถูกฆ่าตาย นอนเปลือยอยู่ริมชายหาด มีชายคนหนึ่งเดินผ่านไปเห็น ส่ายหัวแล้วเดินจากไปอย่างรวดเร็ว ชายคนที่สองถอดเสื้อผ้าของตัวเองไปปิดศพนั้นเพื่อไม่ให้อุจาดตา และเดินผ่านไป ชายคนที่สามผ่านมาเห็น ก็จัดการขุดหลุมและฝังศพหญิงสาวนั้น ตัดกลับไปอีกรูปหนึ่ง เป็นยุคปัจจุบัน เขาเห็นหญิงคนรักของเขากำลังอยู่ในห้องหอกับสามี ภายใต้แสงเทียนอันโรแมนติก ชายหนุ่มไม่เข้าใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พระธุดงค์นั้นอธิบายให้ฟังว่า ศพนั้นคือหญิงสาวคนรักในปัจจุบันของเขา เจ้าคือคนที่สองที่ผ่านไปเห็นศพนั้น แล้วนำเสื้อไปปิดศพนั้น มาในชาตินี้จึงได้แต่ความรักจากหญิงสาว แต่ที่สุดแล้วหญิงคนนั้นต้องไปตอบแทนบุญคุณให้กับอีกคนหนึ่งตลอดชีวิต และชายคนนั้นคือคนที่สามที่นำศพหล่อนไปฝัง และคนคนนั้นคือสามีของหล่อนในปัจจุบัน ชายหนุ่มที่ป่วยอยู่เข้าใจในต้นเหตุผลกรรมนั้นอย่างชัดเจน ลุกขึ้นจากเตียงได้หายป่วยทันที สิ่งที่เป็นของท่านช้าหรือเร็วก็ต้องเป็นของท่าน สิ่งที่ไม่ใช่เป็นของท่าน ทำอย่างไรก็ยื้อยุดมาไม่ได้ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง mamemi และมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ